ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ถึงเวลาหรือยังที่ลิเวอร์พูลต้องหาตัวแทนเฟอร์กิล ฟานไดค์ ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากการเดินหน้าเก็บชัยชนะ 5 เกมติดต่อกันนั้น เมื่อมองไปที่ผลการแข่งขัน หงส์แดงยังคงมีปัญหาเกมรับ จากการที่เก็บคลีนชีทได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น คือนัดล่าสุดที่เปิดแอนฟิลด์เชือดฟูแล่ม 1-0 การเสียประตูเป็นว่าเล่นของลิเวอร์พูลประเด็นหลักเกิดจากการที่เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันเปลี่ยนแท็กติกมาเล่นแนวรับ 3 คน ส่วนอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือฟอร์มการเล่นที่ถดถอยของเฟอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฮอลแลนด์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผลกระทบของฟานไดค์หลังย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาเล่นกับลิเวอร์พูลโดยค่าตัว 75 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2018 นั้น มีอย่างมหาศาล โดยกองหลังชาวดัตช์กลายเป็นคีย์แมนที่ทำให้หงส์แดงคว้าแชมป์รายการสำคัญอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีก ขณะเดียวกันในปี 2019 ฟานไดค์ยังได้รับคะแนนโหวตให้เป็นอันดับ 2 ในการคว้ารางวัลบัลลงดอร์รองจากเลโอนเล เมสซี่เพียงคนเดียวเท่านั้น นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีชื่ออยู่ในทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ถึง 3 จาก 4 ฤดูกาลที่ผ่านมา ยกเว้นเพียงซีซั่น 2020-2021 ที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า อย่างไรก็ตามหลังจากลิเวอร์พูลพยายามคว้า4แชมป์อย่างหนักหนาสาหัสเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บวกกับนักเตะหลายรายในทีมที่อายุมากขึ้น รวมถึงฟานไดค์ในวัย 31 ปี ทีมของคล็อปก็ไม่สามารถเล่นฟุตบอลด้วยความเข้มข้นได้เหมือนเดิมอีกแล้ว ในซีซั่นนี้ปัญหาที่ชัดเจนของลิเวอร์พูลเริ่มต้นมาจากเกมรุกและกองกลาง ซึ่งไม่สามารถไล่เพรสซิ่งคู่แข่งได้มีประสิทธิภาพเหมือนกับที่ผ่านมา และมันก็ส่งผลเสียมาถึงเกมรับที่มีฟานไดค์ซึ่งมีสภาพร่างกายอ่อนล้าคอยบัญชาการ หลายเกมที่ผ่านมาบรรดาคู่แข่งของลิเวอร์พูลพยายามเปิดเผยจุดอ่อนของหงส์แดงมาตลอด ซึ่งจุดสำคัญอยู่ตรงพื้นที่ระหว่างมิดฟิลด์และแผงแบ็กโฟร์ที่มีช่องว่างมากมาย ซึ่งทำให้ทีมของคล็อปโดนยิงประตูอย่างต่อเนื่อง ในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาคล็อปตัดสินใจแก้ปัญหาฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาของลิเวอร์พูลโดยการปรับแท็กติกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ขยับขึ้นมาเล่นในแผงมิดฟิลด์เพื่อรับบทบาท Inverted Fullback และปรับมาใช้แนวรับ 3 คนประกอบด้วยฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้ และแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ผลงานของลิเวอร์พูลดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่มันสวนทางกับฟอร์มส่วนตัวของฟานไดค์ที่ดูจะมีปัญหากับระบบใหม่ โดยแนวรับวัย 31 ปีดูเชื่องช้า ตัดสินใจผิดพลาด และมักจะปล่อยให้คู่แข่งเลี้ยงผ่านไปได้ง่ายๆ แม้แต่ทีมระดับล่างอย่างบอร์นมัธ เบรนท์ฟอร์ด และนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็สามารถทำให้ฟานไดค์เจอกับปัญหาได้เสมอ ซึ่งอดีตกองหลังเซาท์แฮมป์ตันก็ยอมรับว่า ตัวเองอยู่ในช่วงฟอร์มตก และสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หลังกรำศึกหนักมาตลอดทั้งกับสโมสรและทีมชาติในศึกฟุตบอลโลก 2022 ฟานไดค์ซึ่งลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปมากถึง 51 เกมเมื่อปีที่แล้วให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนที่ผ่านมาว่าหลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่เข่าผมลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกทั้งหมดทุกนัดเพราะผมต้องการช่วยทีมอยู่เสมอแต่สิ่งที่ตามมาก็คือผมลงเล่นมากเกินไป ผมอาจเคยคิดก่อนฟุตบอลโลกว่าควรพักสักหน่อยเพื่อให้ตัวเองพร้อมแต่ผมก็ไม่ได้ทำอย่างที่คิดเลยผมคิดว่าการไปเล่นฟุตบอลโลกแล้วก็พักเพียง1สัปดาห์จากนั้นกลับมาลงสนามซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องนัก ปรากหลังชาวดัตช์กำลังจะอายุครบ 32 ปีในเดือนกรกฎาคมนี้และอาจเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวใกล้จะผ่านจุดสูงสุดของตัวเองไปแล้วซึ่งมันเป็นช่องโหว่ที่ลิเวอร์พูลควรจะมองหากองหลังตัวกลางคนใหม่ที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับฟานไดค์เข้ามาทดแทนต่อไป คล็อปรับหงส์ยากถึงท็อปโฟร์แม้ผีพึ่งแพ้เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าทีมคงยากที่จะจบท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ได้แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับที่ 4 จะเพิ่งแพ้ให้กับไบรตันมาก็ตาม สถานการณ์ปัจจุบันของหงส์แดงอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางโดยมี 59 คะแนนจาก 34 เกมตามหลังปีศาจแดงอยู่ 4 แต้มแต่แข่งมากกว่า 1 เกมซึ่งยอมรับว่ามันคงเป็นไปได้ยากที่จะแซงขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ทีมอื่นอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าถ้าพวกเขายังเดินหน้าเก็บชัยชนะต่อไปเราก็คงไม่มีโอกาสแถมยังมีทีมที่อยู่ข้างหลังเราอีกคล็อปกล่าวก่อนพาทีมเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด หากไบรตันชนะทุกเกมและเล่นได้อย่างเกมเมื่อคืนนี้ชนะแมนยูไนเต็ดซึ่งมันเป็นไปได้ผลงานอันยอดเยี่ยมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม เรามี 59 คะแนนส่วนยูไนเต็ดมี 63 คะแนนเราสามารถไปได้ถึง 71 แต้มซึ่งทางยูไนเต็ดต้องการ 8 แต้มจาก 5 เกมซึ่งบอกตามตรงเลยผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ด้วยพวกเขาแค่ชนะ 3 เกมก็จบแล้ว มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเราทำอะไรด้วยตัวเองมามากพอในวันเสาร์กับการเจอเบรนท์ฟอร์ดโอ้พระเจ้ามันเป็นเกมที่เล่นยากนะ ลูกตั้งเตะครั้งเดียวจัดการคุณได้และพวกเขาก็เล่นเกมสวนกลับได้ดีด้วยลูกทุ่มก็เยี่ยมผู้จัดการทีมก็สุดยอดผมจะคิดอย่างอื่นได้ยังไงเราคงไปถึงจุดนั้นได้ยาก บีนี่แมนสปอร์ตรายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์กับการซื้อผู้เล่นในซัมเมอร์นี้โดยปกติแล้วเรามักที่จะได้ผู้เล่นตามที่เราต้องการเราจะดึงผู้เล่นที่สามารถช่วยเราได้ 100% ถ้าเราต้องการพวกเขาและเราสามารถจ่ายได้พวกเขาก็จะอยู่ที่นี่นั่นเป็นวิธีที่มันเกิดขึ้นเสมอตั้งแต่ผมมาถึงที่นี่ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะนำผู้เล่นที่เราต้องการและคนที่จะช่วยเราได้ผมค่อนข้างมั่นใจในสิ่งนั้นคุณไม่มีทางรู้ได้ 100% จนกว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญาแต่ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่บางสโมสรอาจพยายามทำเช่นนั้นในการเพิ่มราคาให้สูงขึ้น ใช่คุณมีผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายหลักแต่มันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเลือกเดียวเสมอและถ้าสโมสรนั้นตั้งราคาสูงเกินไปหรือไม่ยอมขายหรือมีสโมสรที่จ่ายในราคาที่เราไม่สามารถจ่ายได้ และถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถซื้อนักเตะคนนั้นได้ถ้าสโมสรเหล่านั้นตั้งราคาสูงเกินไปเราก็จะไม่สามารถซื้อผู้เล่นรายนั้นได้นั่นเป็นวิธีที่มันเป็นมาเสมอ แน่นอนเราจะดึงผู้เล่นรายใหม่เข้ามาสู่ทีมและผมค่อนข้างแน่ใจว่าเราจะนำผู้เล่นที่เราต้องการและเหมาะสมเข้ามาได้ในที่สุด มีรายงานว่าอเล็กซ์ ออกเลต แชมเบอร์เลนและนาบีเกตาทั้งคู่ได้ลงเล่นเกมสุดท้ายให้กับสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วและจากนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นพวกเขาทั้งคู่ในสีเสื้อของสโมสรอีกต่อไปในฤดูกาลนี้ แชมเบอร์เลนและเกตากำลังจะหมดสัญญากับทีมลิเวอร์พูลและไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่อีกแล้วพวกเขาจะย้ายออกจากทีมแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนโรเบโต ฟีร์มิโน่ที่มีอาการบาดเจ็บคาดว่าอาจจะกลับมาทันในช่วง 2-3 เกมสุดท้ายของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลหรืออาจจะกลับมาได้ในเกมสุดท้ายในเกมกับแอสตันวิลล่าและมีโอกาสที่จะได้ใส่เสื้อชุดแข่งใหม่ของทีมที่จะใช้ในฤดูกาลหน้าเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในฐานะนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลอีกด้วย เดลิเมลรายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของดีแคนไรซ์กองกลางกัปตันทีมวัย 24 ปีของพวกเขาอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้สโมสรลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจและเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของไรซ์มาโดยตลอดจากที่ผ่านมาหลังจากที่ผู้เล่นปฏิเสธที่ขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกแล้วและสัญญาฉบับเดิมของเขาก็มีอยู่จนถึงแค่ปี 2024 เพียงเท่านั้น สัญญา 1 ปีกับเงิน 100 ล้านปอนด์ไม่ใช่หรอมั้ง เดวิดลินช์นักข่าววงในของสโมสรลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าแม้จะมีข่าวว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของมอยเซสไกเซโดกองกลางจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนด้วยแต่หงส์แดงจะไม่เข้าแข่งขันในการล่าลายเซ็นของนักเตะคนนี้เนื่องจากว่าพวกเขากำลังมุ่งความสนใจไปที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เพื่อนร่วมทีมของเขาเท่านั้น ลิเวอร์พูลเคยมีการติดต่อไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของไกเซโดในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่พวกเขาได้รับแจ้งว่าไบรตันไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกไปจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลและตั้งแต่นั้นมาลิเวอร์พูลก็ไม่เคยกลับไปให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อีกเลยจนถึงตอนนี้ แกรมซูเนสอดีตแข้งของลิเวอร์พูลตำหนิการกระทำของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ไปแสดงความสะใจใส่หน้าผู้ตัดสินที่ 4 ในเกมที่ทีมชนะสเปอร์ 4-3 ว่าเป็นการกระทำที่น่าละอายอย่างยิ่ง หงส์แดงนำก่อน 3-0 แต่กลับโดนตีเสมอ 3-3 ซึ่งลูกที่ 3 ของไก่เรือทองทางนายใหญ่ชาวเยอรมันพูดในภายหลังว่ามันไม่ควรเป็นฟรีคิกที่นำมาซึ่งประตูตีเสมอแต่สุดท้ายทีมก็มาได้ประตูชัยจากดิโอโก้ โชต้า ประตูสุดท้ายของเกมนำมาซึ่งการฉลองอย่างดุเดือดของคล็อปใส่ผู้ตัดสินที่ 4 ก่อนที่จะจับที่เอ็นร้อยหวายของตัวเองอย่างน่าตลกซึ่งทางซูเนสชี้ว่านี่เป็นการกระทำที่น่าละอายจริงๆสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปทำเมื่อวันอาทิตย์กับการวิ่งไปหาผู้ตัดสินที่ 4 และฉลองใส่หน้าของเขาผมเป็นผู้จัดการทีมมาก่อนและผมรู้ว่ามีหลายครั้งที่ผมละอายกับการกระทำของตัวเองซูเนสเขียนผ่านคอลัมน์ทางเดลิเมล เมื่อคุณแสดงความก้าวร้าวต่อผู้ตัดสินมันดูไม่ดีเลยมันไม่ใช่การโต้เถียงที่คุณจะชนะและมันจะจบด้วยปัญหาอย่างที่คล็อปกำลังเจออยู่ ผมนั่งอยู่ข้างหลังทีมลิเวอร์พูลในสนามที่ว่างเปล่าเกมที่พวกเขาเปิดบ้านเจอกับเชลซีตอนที่พวกเขาได้แชมป์ลีกเมื่อ3ปีก่อนผมได้เรียนรู้ในคืนนั้นว่าที่ม้านั่งสำรองของพวกเขาพร้อมสำหรับการโต้เถียงไม่ใช่แค่คล็อปคนเดียวพวกเขาทุกคนเลยพวกเขาพร้อมเผชิญหน้า ต่อมาผมได้อ่านอัตชีวประวัติของมาร์ค แครตเทนเบิร์ก และผมจำได้ว่าเขาบอกว่าคล็อปเป็นผู้จัดการทีมที่แย่ที่สุดในบรรดาผู้จัดการทีมทั้งหมดเมื่อพูดถึงการเป็นผู้แพ้นั่นคือสิ่งที่เราเห็นกัน สโมสรลิเวอร์พูลออกแถลงการยืนยันพร้อมให้ความร่วมมือในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่ 3 วันเสาร์นี้ ต่อให้ภาพลักษณ์ที่ผ่านมาเป็นทีมซึ่งดูไม่รักเจ้าเท่าไหร่ ต้นเรื่องมาจากว่าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์อังกฤษพระองค์ใหม่จะมีขึ้นที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในวันพรุ่งนี้ แน่นอนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยากร่วมแสดงความจงรักภักดี จึงส่งหนังสือแจ้งไปยัง 20 สโมสรสมาชิก ขอความร่วมมือร่วมยืนล้อมวงกลางสนาม ขณะบรรเลงเพลงชาติอังกฤษ God Save the King ก่อนบอลเริ่มเคลียร์เกมสุดสัปดาห์ โดยมีบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่ 3 สมเด็จพระราชินีคามิลล่า และตราสัญลักษณ์ของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแสดงบนสกอร์บอร์ดให้เห็นเพื่อเทิดพระเกียรติ อย่างไรก็ตาม 10 นัดของแมตช์เดย์ที่ 35 น่าห่วงเกมที่แอนฟิลด์ระหว่างลิเวอร์พูลและเบรนท์ฟอร์ดถ่ายทอดสดผ่านเครือข่ายสกายสปอร์ตแถมหวดแยกออกมาเวลา 17:30 น.เวลาท้องถิ่นจะเกิดภาพไม่งามขึ้น ที่ผ่านมาแฟนบอลเดอะค็อปโฮใส่ชาติต่อเนื่องไล่จากนัดชิง FA คัพ 2022 คอมมูนิตี้ชิลด์ปีเดียวกัน หรือแม้แต่ขอให้สงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เมื่อกันยายนก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกพบอาแจ็กซ์ยังมีเสียงโห่ประปราย กระทั่งล่าสุดเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลรับปากจะให้ความร่วมมือต่อลีก แต่ทั้งนี้การรวบการเฉลิมฉลอง 3 อีเวนต์ในเกมเดียวกัน ทั้ง 1. ราชาภิเษกกษัตริย์ชาลส์ 2. การเป็นเมืองเจ้าภาพจัดประกวดร้องเพลง ชิงความเป็นเลิศทวีปยุโรปยูโรวิชั่น Song Contest 2023 ในตอนรวมใจเพื่อยูเครน และ 3. ฉลองการก่อตั้งกองทุนลิเวอร์พูลครบ 20 ปี ภาคสโมสรแน่นอนว่าพร้อมให้ความร่วมมือต่อพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และสำนักพระราชวังบักกิงแฮม แต่ภาคแฟนบอลนั้นยากจะห้ามปรามได้ เนื่องจากการแสดงออกว่าไม่รักเจ้าเป็นสิทธิส่วนบุคคล สืบค้นที่มาของชาวเมอร์ซี่ไซด์ไม่เอาเจ้า ก็เพราะมองตัวเองเป็นท้องถิ่นถูกละเลย การพัฒนาจากรัฐบาลในช่วงทศวรรษที่ 80 จึงอดอยากแร้นแค้น ไหนจะยังมีโศกนาฏกรรมฮิลส์โบโรซึ่งก็ไม่ถูกคนในรั้วในวังห่วงใยเท่าไหร่ สะสมกลายเป็นชุดความคิดว่าเมื่อถูกราชวงศ์มองข้ามก็ต่างคนต่างอยู่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ